สวัสดีค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหน บางคนบอกว่าไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็นโพสต์ขายของเลย ขายแชมพู สบู่ใบบัวบกทรีทเมนต์ยังจำหน่ายเหมือนเดิม รับสมัครตัวแทนเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่ไม่ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ที่เป็นตัวหนังสือก็คือว่าถ้าโพสต์ไปปุ๊บ มันฉลาดมากเลย Facebook มันก็จะถามตลอดว่า คุณกำลังขายสินค้าบางอย่างอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็จะปิดกั้นไม่ให้เพื่อนเห็นน่ะ เพื่อนก็จะเห็นน้อยมากนะคะ เพื่อนจะเห็นน้อยมาก ทีนี้ก็เลยทำมาเป็นในรูปแบบวิดีโอดีกว่า ถ้าจะไลฟ์ก็ ถ้าเราไลฟ์เนี่ยมันจะมีปัญหาในอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตจะชอบมีปัญหากระตุกนะคะ เป็นวิดีโอ อยากจะมาบอกว่ายังเหมือนเดิมนะคะ ยังจำหน่ายเหมือนเดิม แชมพู แล้วก็ทรีทเมนต์ สบู่ใบบัวบกนะคะ บางคนบอกโอ้ยแชมพูใช้อะไรก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ ใช้ไปเหอะ อันนั้นใช่ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ เขาจะเข้าใจเลย เหมือนตัวเราเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมร่วง เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับเรามากตั้งแต่เป็นสาวเลย ผมร่วงผมบาง เนี่ยผมอะถ้าไม่ดัดเนี่ยก็คือจะน้อยจริงๆนะคะ ผมร่วงผมบางเป็นปัญหาตั้งแต่เป็นสาว สรรหาวิธีจนสุดท้ายอะยังคิดว่า ฉันจะไม่ได้ไปปลูกผมเหรอ แต่พอเรามาเจอแชมพูตัวนี้นะคะ ใช้มากับตัว อันนี้ใช้มากับตัวเลย ทั้งจำหน่ายด้วย รับตัวแทนด้วย แล้วก็ ใช้แชมพูตัวนี้ 4YL นะคะ แชมพู 4YL เนี่ย มันจะมี2สูตรนะคะ จะมีด้วยกัน2สูตร คือสูตรสีเขียวนะคะ สูตรสีเขียวสำหรับคนที่หนังศีรษะมัน สูตรสีฟ้าใบหมี่สำหรับคนที่หนังศีรษะแห้ง มีรังแค แต่โดยส่วนตัวนะคะ เราเป็นคนที่หนังศีรษะแห้ง แต่ชอบใช้สีเขียวอ่ะ มันจะหอมกลิ่นมะกรูด หอมกลิ่นมะกรูดสมุนไพรเราอ่ะ หอมมาก แล้วจะช่วยกระตุ้นผมงอกใหม่เนี่ย ลูกผมเนี่ยจะขึ้นเยอะนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาแต่งหน้าจะตรงเนี้ย จะต้องใช้เมคอัพก็คือใช้ไอ้ที่เป็นผงๆนะคะ ปิดหัวเหม่ง เดี๋ยวนี้โยนทิ้ง อันนี้พูดจริงนะ โยนทิ้งเลย ใช้ไม่หมดก็โยนทิ้งละ เนี่ยค่ะ มันจะมีลูกผมที่เป็นลายๆผม ขึ้นมาเยอะมาก แล้วสูตรที่ขายดีก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนผสมจะเป็นสมุนไพรล้วนๆ จะเป็นสมุนไพรต้มสดนะคะ จะมีมะกรูด ขิง ขิงนี่ช่วยเรื่องอาการหลุดร่วงของเส้นผมเนาะ เป็นที่ทราบกันดี มีหลายอย่าง แต่จะเป็นสมุนไพรทั้งหมด เป็นสมุนไพรต้มสดนะคะ แชมพูนี่เป็นของคนไทยนะคะ แล้วสำหรับเด็กๆนะคะ แนะนำเด็กๆก็ใช้ได้นะ เนี่ยค่ะ สูตรสีฟ้า สูตรสีฟ้าเนี่ยเด็กที่เป็นเหาสระแล้วก็หมักไว้ ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ สามารถฆ่าเหาได้ แต่ไม่รู้เด็กทุกวันนี้ยังมีเหาไหม ไม่ค่อยเห็นเด็กมีเหานะคะ ไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยเห็นเด็กมีเหา ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กมีเหา ในฐานะที่เราเป็นครูปฐมวัยนะ ถ้าเด็กในห้องนั้นมีเหา ขึ้นหัวครูเลยค่ะ แล้วหัวครูก็ยิ่งฟูๆอย่างเงี้ย <laughs> เกาะดีมากเลยนะคะ ผม ที่ร่วงเนี่ยจะร่วงน้อยลง แต่มันไม่หยุดนะ จะให้หยุดร่วงเลยมันเป็นไปไม่ได้ no impossible นะคะผมมนุษย์ตราบใดที่คุณยังมีชีวิต มันต้องมีการหลุดร่วงแล้วก็งอกใหม่ มันก็หลุดเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะร่วงน้อยลงในฐานะที่ใช้เองเลยนะ จากวันหนึ่งแบบเมื่อก่อนเนี่ยผมเราร่วงแบบประมาณที่แบบว่า ผมร่วงหรือไปทำคีโมมาประมาณนั้นเลยนะ คือร่วงเยอะจริงๆค่ะ ร่วงเยอะจริงๆจนถอดใจแล้วอะแชมพู ตามท้องตลาดแชมพูแบบแบรนด์ดังๆ หลักพัน ก็เป็นบ้าซื้อมาแล้วไม่ตอนแต่ช่วงนั้นคือเราอยากหยุดปัญหาตรงนั้นจริงๆอะไปซื้อมาใช้แล้วปรากฏว่า มันก็ดีขึ้น แต่พอมาเจอเนี่ยคู่นี้นะคะ ประทับใจเลย คู่หนึ่งเนี่ย แชมพูกับครีมนวดคู่หนึ่งนะ360 บาท ถามว่าแพงไหม ถ้าเทียบกับราคาแชมพูขวดละ40-50 บาท ก็ถือว่าแพง แต่ผลลัพธ์สำหรับคนที่มีปัญหาสำหรับเรานะ เรายินดีจ่ายในราคานี้ คนที่ไม่มีปัญหาเขาก็จะไม่ซีเรียสไงคะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหา ผมร่วง ผมบาง ผมหงอกเร็ว ผมยาวช้าอย่างเงี้ย ใช้คู่นี้นะ บอกเลยไม่เกินสองคู่นะ เห็นผลเลย ผมเนี่ยที่มันร่วงมันจะร่วงน้อยลงค่ะ แล้วผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเยอะมากลูกผม จากผมที่ยาวช้าก็จะยาวเร็ว แล้วผมเราเนี่ยดัดทำสีเนี่ยชอบมาก number one ผมทุกวันนี้นะคะ ก็ใช้แค่เนี้ย แชมพูครีมนวด บางวันก็แชมพูทรีทเมนต์ของเขาก็จะเป็นทรีทเมนต์ ออร์แกนิกนะคะ แชมพูก็จะเป็นแชมพูสมุนไพรต้มสดสูตรโบราณ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือรีวิวจากของจริงนะ แล้วก็มีสบู่จำหน่าย เดี๋ยวให้ดูภาพทรีทเมนต์นี่ไงคะ นี่คือทรีทเมนต์กระปุกหนึ่ง100 กรัม 360 บาท อ่ะ100 กรัมมันก็ไม่เยอะนะ แต่เราใช้นิดเดียวแล้วผมเราจะนิ่ม ผมเราจะนิ่ม แต่ถามว่า100 คนใช้จะได้ผลลัพธ์เหมือนเราไหม มันก็ขึ้นอยู่ที่สภาพเส้นผมของแต่ละบุคคลด้วยนะ แต่โดยปกติลูกค้าก็ จะชอบอะลูกค้า ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ เหมือนคุณครูกุลทิรัตน์อย่างเงี้ย เป็นลูกค้าประจำที่เหนียวแน่นแชมพูมาตลอดนะคะ แชมพูตัวนี้แล้วก็ทรีทเมนต์ตัวเนี้ยผมที่มีปัญหาแข็งๆเนี่ยยิ่งทำเคมีบ่อยๆนี่นะคะครั้งแรกเลยนะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะอันนี้คือสบู่ใบบัวบกสบู่ใบบัวบกนี่จะเหมาะกับคนหน้ามันและเป็นสิว ถ้าไม่มันหน้าไม่มันหน้าไม่เป็นสิวใช้ได้ไหมใช้ได้ เพราะโดยตัวเองก็ใช้ชอบตรงที่กลิ่นมันจะแบบ มันจะสดชื่นมันจะปลุกอารมณ์เฟรชชี่นะยิ่งตอนเช้าเราตื่นมาล้างหน้านะคะ โอ้โหแบบอยากจะออกจากบ้านเลยอ่ะมันจะหอมแบบไม่ใช่เมนทอนนะมันไม่ได้แสบตาอย่างนั้นมันจะหอมแบบสดชื่นนะคะไม่อธิบายไม่ถูกอ่ะต้องลองมันจะหอมมากจริงแล้วจะเป็นสบู่ก้อนใสๆก้อนใสๆก็คือเขาไม่ได้เอาไขมันสัตว์มาใช้ในการทำสบู่เขาใช้กลีเซอรีนบริสุทธิ์นะคะเป็นสบู่ออร์แกนิกเหมือนกัน โดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แก่ๆอย่างนี้ก็แพ้ง่ายนะครีมอะไรที่แรงๆเนี่ย เอามาลงหน้าเนี่ยรู้เลยค่ะ1หน้าเราจะคล้ำ2หน้าจะลอกจะดำ เนี่ยถ้ามันไม่ถูกกับผลิตภัณฑ์นั้นๆแต่สบู่ตัวนี้ใช้ได้นะคะ เราจะใช้ล้างหน้า ยิ่งตอนเย็นเนี่ย เคลียร์เครื่องสำอางออกอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหม ฟอกลงไป อารมณ์แบบสดชื่นนะฟอกทั้งตัวก็ได้แก้ผดผื่นคันนะคะยับยั้งการเกิดสิวเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ก็มีน้องๆหลายคนที่เขาเป็นสิวเขาใช้แล้วเขาก็ประทับใจโอเคนะคะวันนี้อยากมาบอกว่า ยังจำหน่ายและรับตัวแทนปกติแต่ที่ไม่ค่อยโพสต์ลงก็คือ Facebook ปิดกั้นอันนี้ก็เลยมาทำเป็นรูปแบบวิดีโอนะคะใครที่สนใจ อยากเป็นตัวแทนหรืออยากลองใช้หรือใช้แล้วหมดแล้วก็ทักมาได้เหมือนเดิมนะคะ อยู่ข้างนอกวันนี้มันอากาศมันร้อนนะคะก็เลยพอดีจะไปทำธุระก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ขายหรือยังไง <laughs> ลูกค้าแล้วก็คุณแม่แสงที่อยู่ทางน้ำโสมอีกนะคะขอบคุณนะคะนั้นคุณแม่ก็ลูกค้าประจำนะคะลูกค้าประจำแชมพู ผมเราเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไปย้อมปิดงอกนะ เห็นไหมที่มันงอกใหม่มันก็จะดำๆไอ้แดงๆเนี่ยคือย้อมเป็นคนชอบสีแฟชั่นมาตั้งแต่อายุ20กว่าๆเนี่ยเห็นไหมคะที่ขึ้นอายุ50ปีผมงอกเรา ถามว่ามีไม่มีมันก็มีอยู่ 2-3 เส้นเนี่ยแต่มันไม่ค่อยเยอะเป็นคนผมงอกไม่งอกอะค่ะ แต่ไม่รู้นะถ้ามันได้งอกมันอาจจะขาวทีเดียวหมดหัวไหมโอเคค่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะยังจำหน่ายเหมือนเดิมค่ะรับตัวแทนเหมือนเดิมใครอยากมีสุขภาพผมที่จะทำทรงอะไรก็ได้อยากทำสีอะไรก็ได้ผมไม่หลุดไม่ร่วงไม่ขาดทักมาค่ะใครอยากมีหน้าที่ ใสไร้สิว ไร้ริ้วรอยก็ทักมาทรีทเมนต์นะคะผมนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเคค่ะวันนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ